สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้าหลุดจำนำทั้งหมด แปด รายการ สินค้าชิ้นแรกแหวนพลอยสามสี ล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดสอง กรัม ประดับพลอยประกอบด้วยไพลิน ทับทิม และบุษราคัม เพชร สี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดแปด กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท พลอยสามสีมีความเชื่อว่าช่วยปกป้องผู้สวมใส่จากอันตราย และนำโชคลาภมาให้ สามารถนำมาเสริมดวง เสริมบารมี เสริมมงคลชีวิต ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของพลอยแต่ละชนิดด้วยค่ะ งานชิ้นนี้สีสันสวยสดใส ใส่ประดับแล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ เป็นงานสวยที่มาในสภาพดีค่ะ แหวนพลอยหลากสีประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สอง ตัง สอง เม็ด และ สิบสอง เม็ด แปด ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ประกอบด้วยพลอยแท้ทั้งหมด เม็ดกลางได้แก่โกเมนค่ะ สีเขียวอ่อนคือเพอริดอต อาเมทิส และมีพลอยสีเหลือง สีฟ้า ชิ้นงานดูสวยสดใส ทางร้านเช็คมาให้แล้วเป็นพลอยแท้ทั้งหมด หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์พลอยด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ ระยะเวลาในการเซอร์ หนึ่งถึงสอง วันขึ้นกับสถาบันเซอร์ว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ จะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้ชมก่อนจัดส่งค่ะ ต่างหูเพชรปลาดาว เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้า กรัม ประดับเพชร สอง ตัง สี่สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดสี่ กะรัต ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดหก เซน ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยน่ารัก เป็นรูปปลาดาวค่ะ และทำแฉกลายเส้นทองออกมา ทำให้ชิ้นงานดูมีรายละเอียดน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดี เป็นงานเพชรขาวสวยใส่แล้วดูหรูดีค่ะ แหวนดอกไม้ทับทิมพม่าดิบ เรือนปาหะหนัก หกจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรกุหลาบ สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานปาหะที่เปอร์เซ็นต์ทองสูงค่ะ ยิงมาแล้วมีทอง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และพาราเดียม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งานโบราณมีความประณีตในการขึ้นหน้างาน หน้างานมีการลดระดับมีมิติของชิ้นงานค่ะ ความพิเศษของชิ้นนี้ทับทิมเป็นสีชมพู เป็นทับทิมพม่าที่สวยโดยธรรมชาติ ไม่ผ่านการเผาหรือการปรับปรุงคุณภาพพลอยใดๆค่ะ เป็นงานที่สวยคลาสสิกค่ะ แหวนมุกประดับเพชรแชปเปอร์ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดห้า กรัม ประดับเพชรกลม สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต และเพชรแชปเปอร์ แปด เม็ด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต มุกขนาด แปด มิล แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ใช้เพชรแฟนซีมาประดับบ่าข้างร่วมด้วยค่ะ เสริมให้ชิ้นงานดูหรูยิ่งขึ้น ชิ้นงานมาแบบทองหนักก้านหนาแข็งแรงค่ะ เป็นงานมุกสวยหรูๆที่ขนาดย่อมๆ ใส่ในชีวิตประจำวันก็ดูหรูดูผู้ดีค่ะ มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ความมันวาวของมุกคือเสน่ห์ค่ะ แหวนทับทิมล้อมเพชร เรือนปาหะหนัก สี่ กรัม ประดับเพชร สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ปาหะคือส่วนประกอบของเงินผสมทองนะคะ งานชิ้นนี้ใช้ทับทิมหลังเบี้ยมาล้อมเพชร เพชรที่ล้อมขาวสวย เป็นชิ้นงานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปค่ะ งาน setting เรียบๆล้อมเพชรหนึ่งชั้น เป็น setting ที่ได้รับความนิยมมายาวนาน ใส่ในยุคไหนก็ไม่มีเอาค่ะ ขนาดแหวนไม่ตรงตามต้องการมีบริการปรับไซส์ให้นะคะ แหวนไพลินล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบเอ็ด ราคา สองหมื่นหนึ่ง พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆค่ะ ล้อมเพชรหนึ่งชั้นและประดับเพชรบ่าข้างซ้ายขวาแบบฝังสอด setting ดูสวยหรูไม่ฉูดฉาด ใส่ในโอกาสไหนก็ดูดีค่ะ อัญมณีแต่ละชนิดมีหลายเฉดสี หากคุณลูกค้ากังวลเรื่องสีพลอยไม่ตรงตามวิดีโอที่เห็น สามารถนัดชมสินค้าจริงได้นะคะ ทักเข้ามาที่ร้านค้าทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official ค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชรแจ็คเก็ตระย้า เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสอง กรัม ประดับเพชร สามสิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต ชิ้นงานขนาด หนึ่งคูณสามจุดหนึ่ง เซน แจ็คเก็ตสามารถถอดออกได้ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่มีลูกเล่นค่ะ คุณลูกค้าสามารถใส่แบบเดี่ยวๆ หรือใส่แบบนำแจ็คเก็ตระย้าสวมเข้าไป ก็ทำให้สไตล์การแต่งตัวดูแตกต่างกันไปค่ะ ใส่แบบไม่มีแจ็คเก็ตก็ดูสวยแบบเรียบๆ หรือใส่แบบนำแจ็คเก็ตระย้าสวมเข้าไป ก็ทำให้ชิ้นงานดูสวยหวาน ทำให้การแต่งตัวของเราดูสวยน่ามองยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นนี้ดีไซน์สำหรับคนขี้เบื่อค่ะ ซื้อต่างหูหนึ่งคู่เหมือนได้สองคู่ไปใช้งานค่ะการสั่งซื้อสินค้าเข้าร้านค้าโดยคลิกชมรายละเอียดที่ลงไว้ในทุกคลิปของ YouTube จะมีเบอร์โทรศัพท์และลิงก์ต่างๆ แตะลิงก์เข้าเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ